สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดตอกทรงหงส์เหินด้ามบ้อง มีดตอกทรงหงส์เหิน มีดตอกก็มีหลายรุ่นหลายแบบหลายทรงเด้อพี่น้องนี่เพิ่นสั่งหงส์เหินด้ามบ้องกับเสียม เสียมขุดหน้านี่ก็ขุดปูขุดมันขัวหอยหน้านี่เพิ่นกำลังขุดมันขายเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะพี่น้อง ยายนงพามาเบิ่งอันแรกกันก่อนค่ะค่ะ มีดตอกทรงหงส์เหินด้ามบ้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าด้ามบ้อง แบบนี้เอิ้นด้ามบ้องเด้อค่ะพี่น้องนี่แบบนี้เอิ้นด้ามบ้อง มีด้ามบ้องด้ามกันค่ะ อันนี้สองคูณหกนิ้วสองคือความกว้างยาวหกนิ้วราคาสามร้อยบาท สันเมืองสันสี่ห้ามิลค่ะพี่น้องเพิ่นมักสันหนาเนาะเพิ่นมักสันหนาค่ะพี่น้องสามร้อยบาทด้ามบ้องแล้วแต่มักค่ะลางคนมักด้ามกันลางคนมักด้ามบ้องมักบ่คือกันเนาะค่ะสั่งอันไหนยายนงเฮ็ดให้อันนั้นน่ะยายนงตีตามสั่งค่ะทุกคลิปที่ยายนงลงไปเนี่ยมีเจ้าของหมดทุกคลิปเด้อค่ะทุกคลิปที่ลงไปมีเจ้าของหมดเลยค่ะอันนี้ราคาหลักร้อยราคาถูกๆราคาหลักร้อยพี่น้องงานเหลาเนาะมีตอกเสียสับงานเหลาเหลาไม้ไผ่เหลาค่ะเหลาไว้เห็ดสารพัดประโยชน์แหละค่ะพี่น้องมีตอกสารพัดประโยชน์แล้วแต่เฮาสิใส่แล้วแต่ไอ้เฮาสิเอาใส่กับงานหยังก็ได้มือต่อมามาเบิ่งอันนี้ค่ะอันนี้สองคูณแปดนิ้วเสียมนี่สองคือความกว้างยาวแปดนิ้วราคาสองร้อยบาทอันนี้สองร้อยบาทเด้อพี่น้องอันนี้สองร้อยบาทเฮ็ดจากเหล็กแหนบเสียมขุดเบิ่งด้านหลังนี่ด้านหลังมันจะบ่นูนเนี่ยค่ะถ้ามันนูนขึ้นมาน่ะมันจะต้านดินเฮาขุดบ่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 อยากขุดขุดบ่แสบบ่นัวเนาะค่ะพี่น้องถ้ามันขุดบ่เข้าเฮาก็บ่อยากใส่เฮาบ่อยากจับแต่ขุดเข้านี่โอ้ยเฮาก็อยากจับอยากใส่นี่ค่ะพี่น้องหน้านี่ก็ขุดหอยขัวหอยขุดปูขุดมันขุดสารพัดล่ะค่ะพี่น้องเสียมขุดนี่ใส่สารพัดประโยชน์กำลังพอดีพอดีราคาหลักร้อยราคาถูกๆเด้อพี่น้อง <coughs> ราคาถูกมากๆพี่น้องเห็นแล้วอยากได้เสียมอยากได้มีดตอก มีดตอกกระดามก้านดามบ้องหลายรุ่นเนาะอยากได้มีดโต้มีดบางมีดบังตออยากได้มีดขอหวดขอปากนกแก้ว อยากได้อันใดก็แล้วแต่โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง สามารถเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ